มื้อนี้มีโอกาสได้เข้าไปในเมืองนะครับ นี่ก็คือถนน225ชัยภูมินครสวรรค์นะครับ อยู่ระหว่างบ้านโนนแดงนะครับตำบลโนนแดง จังหวัดชัยภูมินะครับ ผมกำลังเดินทางเข้าตัวจังหวัดชัยภูมินะครับก็ขอโอกาสรีวิวถนนเส้นนี้นะครับ ถนนบ้านโนนแดง แต่ก่อนน่ะเป็นถนนสองเลนสวนนะครับก็ถือว่าเวลาขับขี่ก็ลำบากแน่นะครับ แล้วก็รู้สึกบ่ปลอดภัยนะครับ เพราะว่าบริเวณบ้านโนนแดงไปหาบ้านข่าวนะครับรถจะหลายลีครับรถจะหลาย รถจะต้องขับระวังแน่บัดนี้มาเปลี่ยนเป็นถนน6เลนแล้วก็ถือว่าสะดวกสบายลีพี่น้องเพิ่นบ้านเพิ่นพัฒนาไปหลายนะครับสำหรับบ้านโนนแดงเนี่ย จากถนน2เลนนะครับ2เลนสวนเป็นถนน6เลนเลย รู้สึกว่าเป็นถนนที่จากหนองบัวระเวมาฮอดตัวจังหวัดชัยภูมินี่ผมว่าเป็นถนนเส้นเดียวที่มี6เลนนะครับ เท่าที่ผมขี่มาเนี่ยครับ เพราะว่านอกนั้นจะเป็นเต็มที่กับ4เลนเนาะครับ บ้านโนนแดงนี่ถือว่าเพิ่นกันถนนไว้กว้างดีนะครับ จากหม่องอื่นเป็น4เลนอยู่หม่องนี้เป็น6เลนเลย แล้วก็ขอรีวิวบ้านโนนแดงนะครับโอ้คุณนะพอเฮ็ดถนนเสร็จแล้วก็กว้างดีแล้วก็ขับรู้สึกว่าปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยมื้อนี้ก็ขอรีวิวเฉพาะถนนเส้นหลักเนาะครับถนนเส้นหลักของบ้านโนนแดงเนาะครับจะบ่ได้ขี่เข้าไปในหมู่บ้านเนาะครับ แล้วก็บ่ได้ไปถนนเส้นรองเส้นพุ่นเนาะครับเส้นทางหลังพุ่นก็ขอโทษขออภัยเด้อครับก็ที่ได้แต่รีวิวถนนเส้นหลัก มุ่งสู่ชัยภูมินี่แหละครับ เบื้องถนนหนทางของเพิ่นก็สิเป็นแบบนี้เลยพี่น้อง แต่ว่าก็มีช่วงกลับรถที่ต้องระวังแน่จักหน่อยนะครับหม่องกลางบ้านโนนแดงเลยก็ถ้าผู้ใดอยู่นอกพื้นที่ก็ขอให้ขับรถระมัดระวังแน่จักหน่อยนะครับอย่าขับเร็วหลายนะครับเห็นถนนโล่งๆบ่แม่นว่าที่ซัดอย่างเดียวเด้เพราะว่าต้องระวังแน่จักหน่อยเพราะว่ามันมีทางแยกทางร่วมนะครับก็ค่อยๆขับก็ได้นะครับบ่ต้องขับเร็วเพราะว่าถนนเพิ่นก็กว้างดีละยอมรับเลยว่าถนนบ้านโนนแดงนี่กว้างที่สุดในเส้นนี้เนาะครับ เพราะว่าเป็นถนน6เลนเนาะครับ ถนน6เลนอันนี้ขาไปกับที่ท้ายไปประมาณนี้เนาะครับ จนถึงแยกบ้านข่าวไปหาหนองบัวแดงเนาะครับ วันนี้เขาก็ใกล้ถึงแยกที่จะแยกไปหนองบัวแดงแล้วเด้อครับ เนี่ยมองเลยลงสีไปเนี่ยครับ ทางซ้ายมือเขาเนี่ยเส้นนี้จะออกไปทะลุออกไปบ้านกุดไผ่กุดยางแล้วก็ออกไปภูแลนค้าแล้วก็ออกไปบ้านไม้ห้วยนนท้าออกหนองบัวแดงนะครับ แยกเมื่อกี้เนี่ยครับ บัดนี้ก็ขากลับบัดนี้ครับขากลับ ผมกลับมาจากชัยภูมิแล้วบัดนี้ขากลับอวยหน้าไปทางหนองบัวระเวนะครับ นี่คือบ้านโนนแดงนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งของถนนที่เฮารีวิวไปเมื่อกี้นี่นี่คือขากลับกลับหนองบัวระเวนะครับ มุ่งหน้าสู่อำเภอหนองบัวระเว นี่ครับจะเป็นถนน6เลน ที่ขี่สะดวกสบายครับกว้างขวางเลยถนนบ้านโนนแดงนะครับยอมรับเลยว่า เพิ่นเฮ็ดได้ดีอีหลี เพราะว่า หม่องอื่นเพิ่นจะเฮ็ดเป็นแค่4เลนเนาะครับ นี่คือวัด บ้านโนนแดงนะครับ คุณ ทางขวามือเฮาเนาะ พอขับมาเรื่อยๆก็ต้องระมัดระวังแหน่จักหน่อยทางหน้าเฮามีแยกเนาะครับ มีแยกแล้วก็เป็นหม่องกลับรถนะครับเนี่ยหม่องเนี่ยหม่องมอเตอร์ไซค์ที่ออกมาเนี่ยให้ระวังแหน่เด้อครับ คนนอกพื้นที่หรือว่าคนบ่รู้ ว่าบ้านโนนแดงเป็นจั่งใดก็ ให้ระมัดระวังแหน่จักหน่อยเพราะว่าหม่องนี้บ่มีจุดสัญญาณไฟจราจรนะครับ ว่าให้ไฟแดงไฟเขียวนะครับ ก็ให้ระมัดระวังแหน่เพราะว่ามันเป็นทางแยก ทางแยกที่ให้รถผ่านได้เลยแหละพี่น้อง แต่ว่าบ่มีสัญญาณไฟก็ ให้ระมัดระวังเอา เพราะว่าผมว่าอีกจักหน่อยบ่แน่อาจจะเกิดอุบัติเหตุก็ได้ครับ เพราะว่าคนนอกพื้นที่เพิ่นจะ เห็นถนนโล่งๆแบบนี้เพิ่นสิซัด ขี่อย่างเร็วเด้ถ้าเป็นคน ที่รู้อยู่แล้วว่าบ้านโนนแดงเป็นจั่งใดจะค่อยๆขี่นะครับขี่ประมาณ60-70นะครับ ถ้าเป็นคนนอกพื้นที่ก็ผมขอเตือนไว้ว่าให้ พอเข้าเขตบ้านโนนแดงให้ขับรถระวังแหน่จักหน่อยนะครับ ขับมาเรื่อยๆก็ถนนแบบนี้เลยพี่น้องโล่งๆสวยๆแบบนี้เลยสำหรับบ้านโนนแดงเนาะ เป็น6เลน กว้างดีครับ แล้วก็เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่เนาะครับ ในบ้านโนนแดงนี่ ผมบ่รู้ว่า มีจากพ่อใหญ่บ้าน มีจากหมู่บ้านเนาะครับ อันนี้ผมบ่แน่ใจเด้อครับ ในบ้านโนนแดงแท้ๆนะครับ สำหรับบ้านผมเนาะบ้านหนองบัวระเวก็ <coughs> บ้านใหญ่นี่ก็มีแค่4หมู่บ้านเนาะครับ แต่ว่า ในบ้านโนนแดงนี่ผมบ่รู้ว่ามีจากหมู่บ้านเนาะ นี่พอเราขับมาเรื่อยๆแล้วก็พอเลยบ้านโนนแดงมาแล้วก็ ที่เป็น4เลนเนี่ยบัดเนี่ยพี่น้องจะบีบเป็น4เลนจาก6เลนนะ จะบีบเป็น4เลนแบบนี้จนฮอดหนองบัวระเวเลยครับ แล้วก็ขอฝากร้านกาแฟทั้งซ้ายมือเด้อครับ ฝากร้านกาแฟทั้งซ้ายมือ ร้านนี้ผมเคยมากินแล้วแซ่บพี่น้องแซ่บแล้วก็ เพิ่นบริการดีครับร้านนี้ครับร้านซ้ายมือเฮาเนี่ยก็ถือว่า กาแฟแซ่บครับ ผมเคยมาแวะกินแล้วเนาะ